อยลายผัดกระเทียมพริกสดค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็นำหอยนะคะที่พี่จาล้างแกะไว้แล้วนะคะ ทุกคน หอยอันนี้นะคะ ล้างแกะไว้เอาฝาออกเลยนะคะ เหลือไว้แค่ครึ่งเดียวค่ะ การที่เราล้างหอยเหลือไว้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เอาฝาของเขาออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นข้อดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะได้มองเห็นโคลนตมที่อยู่ในเปลือกหอย และข้อดีอีกอย่างนะคะ การที่เราแกะหอยเหลือครึ่งเดียวนะคะ เวลาเราล้างนะคะ เราก็ล้างได้สะอาดนะคะ พวกเศษดินเศษทรายก็ล้างสะอาดเกลี้ยงเลยค่ะ มาผัดกันต่อค่ะ หลังจากที่เราผัดหอยสุกพอสมควรแล้วนะคะ เราก็นำเครื่องนะคะ พริกกระเทียมตำนะคะ มาใส่ลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ วันนี้ที่ผัดนะคะ พี่จาจะผัดหอยลายกับกระเทียมพริกสดค่ะ เพราะว่าชอบสูตรนี้นะคะ ทุกคน เพราะเวลาผัดออกมาแล้วนะคะ เขาจะหอมกระเทียมกับพริกสดน่าทานมากๆค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกสดลงไปแล้วนะคะ ค่อยๆผัดนะคะ ทุกคนผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าพริกกับกระเทียมเริ่มหอม หอยเราผัดให้แค่สุกเล็กน้อยนะคะ สังเกตเปลือกหอยก็จะเริ่มแดงขึ้นมาละ จากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงรสกันเลยค่ะ การปรุงรสก็ปรุงง่ายๆค่ะ ใช้น้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสหอยนะคะ ทุกอย่างกะเอาค่ะ ทุกคนกะไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงของเรานะคะ เขาจะเข้ากันดีกับเนื้อหอยผัดแบบนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำของหอยก็จะเริ่มออกมาเล็กน้อยนะคะ ไอ้ความหวานของน้ำหอยก็คืออยู่ที่น้ำของเขานี่แหละค่ะ เมื่อผัดจนเครื่องปรุงของเรานะคะ เข้ากับเนื้อหอยแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการชิมรสค่ะ ทุกคนมาชิมรสกันจ้าว่าอร่อยหรือยังตอนชิมรสชาตินะทุกคนตอนขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราขาดเหลืออะไรนะคะ เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ปรุงเพิ่มลงไปได้เลยนะคะ แต่ของพี่จาตอนนี้ทุกคนหลังจากชิมแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ หอมอร่อยแล้ว ตอนนี้นะคะ ในครัวหอมมากทุกคนหอมจากกระเทียมกับพริกสดนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบสูตรนี้นะทุกคนไปผัดกันได้นะคะ บางคนนะคะเคยทานแต่สูตรผัดพริกเผา ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เพิ่มความหอมกันค่ะทุกคนด้วยใบโหระพา วันนี้ก็ใช้ใบโหระพาเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าชอบทานใบโหระพาเขาก็หอมดีค่ะ ใส่ไปเยอะๆค่ะ ทานพร้อมหอยอร่อยดีมาก หลังจากใส่ใบโหระพาไปหมดแล้วนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวหอยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ หอมมากทุกคนยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมเยอะนะ ใบโหระพานะคะ ผัดกันจนเข้ากันดีแล้วค่ะ ใบโหระพาเราก็สลดแล้วทุกคนได้ที่แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เห็นหน้าตาไหมทุกคน น่ารับประทานไหมคะ หอยเหลือครึ่งเดียวค่ะ ฝาเดียวทานง่ายค่ะทุกคน ไม่ต้องมานั่งแกะหอยยุ่งยาก
ผัดหอยลายกระเทียมพริกสดค่ะ ที่บ้านชอบผัดเป็นหอยลายกระเทียมพริกสดนะคะ ทุกคนเพราะว่าชอบมันหอมดีนะคะ ไม่ค่อยชอบผัดกับน้ำพริกเผานะคะ ทุกคนแล้วแต่บางบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนหอมมากๆค่ะทุกคน